Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคุณต้อมแห่งผลิตภัณฑ์พญาไพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาแล้วหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ว่าวันนี้อยากจะถามว่าเอ๊ะพญาไพนี่มันตั้งมากี่ปีแล้วครับ
พญาไพนี่ก็คือจุดเริ่มต้นตั้งแต่แม่ของต้อมเลยนะคะ
ฮะ
เขาจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยทำธุรกิจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็ประมาณสามสิบ
สามสี่
ปีแล้วค่ะ
สามสิบปีอ่า
ค่ะ
สามสิบปีแล้วทำอะไรบ้างครับในช่วงแรกๆของพญาไพ
แรกเริ่มก็ทำพวกแชมพูทั่วไปนะคะแชมพูมะกรูดค่ะเป็นพวกสครับมะขามอะไรพวกนี้ซึ่งก็มีเหมือนกันทั่วๆไปในท้องตลาดนะคะท่านแต่ว่าพอต้อมได้เข้ามาช่วยธุรกิจนะคะประมาณปี
อือฮึ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะก็รู้สึกว่าสินค้าเรามันเหมือนเหมือนกันไปหมดเลย
อือฮึอือฮึ
เวลาเราไปงานตามงานโอท็อปหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมก็จะไปเจอพรรคพวกเดียวกัน
ทั้งซอยเลยค่ะ
ทั้งซอยเลย
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบบรรจุภัณฑ์
ไม่รู้จะหยิบตรงไหนดี
ใช่เหมือนกันหมดไม่รู้ว่าอะไรมาจากจังหวัดอะไรนะคะเราก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ๊ะเราน่าจะทำอะไรที่มันต่าง
อ่าฮะ อ่า อืม
จะได้แทรกตัวขึ้นมาเป็นแบรนด์ที่ไม่เหมือนคนอื่นค่ะก็เลยคิดไปถึงว่ากำแพงเพชรมีอะไรดี
อืมฮึ อืมฮึอืม ครับ
ก็นึกไปถึงกล้วยนะคะกล้วยไข่เนี่ยแหละค่ะท่านค่ะ
อ๋อกล้วย อืมก็เลยได้ไอเดียว่าน่าจะเป็นกล้วยขึ้นมาอันนี้คือผลิตภัณฑ์ของเรา
ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
ที่เป็นลักษณะของกล้วยไข่
กล้วยไข่ค่ะ
เออผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันต้องกล้วยไข่ทำไมไม่ใช้กล้วยหักมุกกล้วย เอ่อหอม
ฮะ
หรือกล้วยอื่นๆมาทำไมต้องเป็นกล้วยไข่ด้วย
ค่ะ เพราะว่ากำแพงเพชรก็เป็นเมืองกล้วยไข่
อาหารแมงเวทเป็นกล้วยไข่
ใช่ค่ะถ้านึกถึงกำแพงเพชรก็ต้องนึกถึงกล้วยไข่ก่อนนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วเขาบอกว่ากล้วยไข่ที่นี่คือดีที่สุด
อ
ในประเทศไทยื
ม
มีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนที่อื่นเพราะฉะนั้นสินค้าที่เป็นเครื่องสำอางจากกล้วยไข่ก็จะเป็นสินค้าที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็ดีที่สุดด้วยค่ะค่ะ
อืมฮึ อืมเนี่ยผมกำลังจะไปดูว่าเอ๊ะกล้วยไข่กำแพงเพชรเนี่ย มันไม่เหมือนกล้วยไข่ที่จังหวัดอื่นยังไงมันมีลักษณะไงเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะตามไปดูว่าเอ๊ะกล้วยไข่กำแพงเพชรนี่มันมีความแตกต่างยังไงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วอันนี้พอเราทำออกมาแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นเป็นอะไรครับ
ตัวนี้เป็นโลชั่นแล้วก็ hand cream ค่ะเป็น
เป็นโลชั่น
hand cream ในตัวด้วย
อ่าเป็น hand cream ในตัวด้วยอันนี้อันนี้ใช้ได้ประมาณสักเท่าไหร่กี่กี่วันกี่เดือนกี่
ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้
อ่าฮะ
บางคนใช้ใช้แบบพกติดตัวเป็น hand cream ก็อาจจะอยู่ได้สักเดือนหนึ่งนะคะ
อ่า อ่า อ่า
บางคนทาทั้งตัวก็อาจจะหมดเร็วหน่อยนึงค่ะแล้วแต่ว่า
อ่าต้องใช้ถ้าถ้าสมมติเราใช้น้อยก็เอาไป
หนึ่งชิ้น
หนึ่งใบถ้าใช้มากก็ไปเครือหนึ่งเลยอ่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้วก็
ถูกต้องค่ะ ค่ะค่ะ
ทางโอเคกำแพงเพชรเนี่ยก็กำลังดูว่าเออตัวนี้เป็นสินค้าที่มีความแปลกใหม่เอ่อเป็นสินค้าที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วก็
ค่ะ
เอ่อผมอยากรู้ว่ามันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไหมเพราะเราถ้าจะให้ตาโอเคกำแพงเพชรเนี่ยมันต้องมีมีคุณสมบัติสาม สามข้อใหญ่ๆ
ค่ะ
ข้อแรกคือเป็นนวัตกรรมใหม่หรือสิ่งใหม่ๆมีความคิดสร้างสรรค์ข้อที่สองเนี่ยก็คือมันต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ข้อที่สามก็คือคุณภาพโดยดูจากผู้ใช้เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
เราเนี่ยเราทำลักษณะของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง
ก็แน่นอนว่าเครื่องสำอางของเรามาจากเปลือกกล้วยนะคะเปลือกกล้วยก็เป็นสิ่งที่เหลือทิ้งอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการที่เรารับซื้อเปลือกจากเขาอะค่ะ
อืม
ก็คือผู้ผลิตที่ทำกล้วยกวนอยู่ที่อำเภอเมืองเนี่ยแหละนะคะเขาก็ทำให้สะอาด
อืม อืม
ตากแห้งในโรงตากที่ปิดมิดชิดนะคะแล้วก็มาจำหน่ายเราเขาก็เป็นเกิดรายได้จากขยะเอาอย่างนี้ดีกว่าเปลือกกล้วยเนี่ยทิ้งก็เป็นขยะละค่ะท่านแต่ว่าต้องเอามาสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะตัวนี้เป็นสีของสารสกัดจากเปลือกกล้วยไข่
อืม อืม อืมอืม อื ม อืม อันนี้สกัดออกมาแล้วอืม
ใช่นะคะเราก็มีสินค้าใหม่สินค้านวัตกรรม
อืม ครับ
นะคะผู้ประกอบการก็นำสิ่งเหลือทิ้งมาเพราะฉะนั้น
อ๋อมันก็จะเป็นของที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าสิ่งของที่เหลือใช้มาแต่ว่าก็มาทำให้สร้างมูลค่าเพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแทนที่มันจะทำให้เป็นขยะอันนี้เราก็มาทำเป็นสินค้าอันนี้เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่อยากจะบอกพวกเรานะครับว่าเอ่อถ้าเราสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นทำให้โลกเราเนี่ยเอ่อมีน่าอยู่มากยิ่งขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะนะครับนอกจากนอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยตัวไหนบ้างที่ที่น่าสนใจอีกครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะข้อนี้ ก็อาจจะ
อันนี้อันนี้คือ
ตัวนี้เป็นสบู่เหลวค่ะตัวนี้
อันนี้เป็นสบู่เหลว
ตัวนี้ก็เป็นสินค้าขายดีตัวหนึ่งนะคะ
อ่าอันนี้ล้างหน้า
อันนี้ใช้ล้างหน้าได้อาบน้ำได้
อาบน้ำได้ด้วยอืม
ค่ะแต่ว่าสูตรของของทางเรานะคะก็จะไม่ฟองเยอะเพราะต้อมจะไม่ได้ใช้สารเพิ่มฟองใดๆนะคะ
อืม อืม อืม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 
ก็คืออาบสะอาด
แต่ที่ฟองเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้สะอาดขึ้น
คนไทยจะติดยึดว่าต้องมีฟองมันไม่ได้สะอาดขึ้น
อ่าแต่จริงๆมันไม่ได้สะอาดขึ้น ถ้าอยากให้สะอาดขึ้นก็ใช้ผงซักฟอกมาอาบน้ำ
ค่ะ
เอ่ออันนี้ก็คือจริงๆเนี่ยฟองไม่ได้อาจจะไม่ได้เกี่ยวมากกับเรื่องของความสะอาดดังนั้นท่านท่านใช้เนี่ยมันก็อาจจะเอ๊ะทำไมฟองมันไม่เยอะเหมือนชาวบ้านเขา
ใช่ค่ะ เหมือนใช่
อ่าแต่นี่ก็คือเราคิดมาแล้วว่ามันก็จะเป็นอย่างนั้น
เราคิดมาแล้ว เราวิจัยมาแล้ว
วิจัยมาแล้ว
ค่ะเพราะว่าพญาไพในยุคที่ต้องทำงานเนี่ยค่ะก็จะทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยเยอะเพราะ
อ๋อครับ อืมคือแสดงว่าตรงนี้เนี่ยที่เราได้รับรางวัลมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือทั้งโอ้โหนี่ข้างข้างหลังนี่ไม่ใช่ใบประกาศนียบัตรที่ไปเรียนจบด็อกเตอร์อะไรมานะครับเป็นเป็นรางวัลที่ได้
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเยอะมากแยะมากมายนี่ก็แสดงถึงความ
ค่ะ
ความที่พญาไพเนี่ยเป็นสินค้าที่ได้รับความเชื่อถือแล้วก็รางวัลมากมายเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือคือเราจะมีแนวคิดว่าเราจะไม่ทำงานโดยใช้การคิดว่ามันดีด้วยตัวเองเราจะต้องผ่านระบบแลบ
อือฮึ นี่คือข้อยืนยันของพญาไพอยากจะให้ดูสักอันหนึ่งได้ไหมครับอันไหนที่ที่
ค่ะเป็นระบบแลบค่ะ เอารางวัลที่
เราเห็นน่าสนใจหรือว่า
เป็นสูงสุดของ
อันนี้
วงการนะคะ
อันนี้คือ
เป็นรางวัล
รางวัล
Prime Minister Herbal Award นะคะได้รับจากนายกรัฐมนตรีค่ะ
อ๋อ ครับครับ
เราได้ถึงสองตัวนะคะก็
นี่ของปีไหนครับเนี่ย
อันนี้ของปีหก หกหนึ่งกับหกสองได้สองปีติดกันเลย
อ๋ออันนี้ได้ยากมากระดับประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นรางวัลตัวหนึ่งที่พญาไพได้รับมา
ค่ะ ค่ะเป็น primary ค่ะแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะขออนุญาตก็คือเป็นรางวัลที่เป็นเชิดชูนะคะ เป็น certificate จาก WIPO ค่ะคือกรมทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือว่า
อ่า
WIPO จากเกาหลีใต้นะคะเป็นรางวัลที่เป็นนานาชาติรางวัลเดียว
อ๋อ เป็นรางวัลนานาชาติด้วยไม่ใช่เฉพาะในระดับประเทศอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในนี้เป็นรางวัลระดับนานาชาติที่ได้รับมาของพญาไพคนกำแพงเพชร
ใช่ค่ะ ค่ะ
สามารถสร้างชื่อเสียงให้ในระดับประเทศในระดับโลกได้เนี่ยโอ้โหผมว่าใครที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยต้องต้องลองแล้วครับต้องลองแล้วครับแล้วก็ผมมีความยินดีมากที่ที่จะบอกว่าเออโอเคกำแพงเพชรของเพจเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะ ให้ในสินค้าที่มีความโดดเด่นมีเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมและมีคุณภาพเนี่ยก็จะจะจะให้ใน อันนี้นะครับ body lotion อันหนึ่งนะครับแล้วก็ครีม
อ๋อยินดีเลยค่ะค่ะ จะเป็นสบู่เหลว
อ่าเป็นสบู่เหลวของพญาไพนะครับก็
ค่ะ
ลองดูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมคุยมาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้ไม่ไม่รู้จักเลยตั้งแต่แรกเนี่ยไม่ได้ว่า มาเพราะว่า มีหุ้นส่วนใน
ค่ะ
บริษัทไม่เคยมาเจอวันแรกเลย เราก็เห็นว่าของพญาไพเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพก็ถ้าสนใจก็เดี๋ยวติดต่อนะครับจะมีลิงก์ให้ติดต่อแล้วก็
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะมี คำถามนะครับใน ครั้งต่อไปอาจจะมีคำถามที่เกี่ยวกับพญาไพแล้วก็จะมีของมามอบเป็นของรางวัลให้พวกเราที่ตอบคำถามได้ก็ติดตามกันต่อนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าวันไหนเวลาไหนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ